ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันว่ากลับไปเยี่ยมบ้านเกิด ฝันว่ากลับไปเยี่ยมบ้านเกิดแปลว่าอะไร ฝันว่ากลับไปเยี่ยมบ้านเกิดนะ ฝันว่ากลับไปเยี่ยมบ้านเกิดเป็นฝันที่ดีมาก เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว เพื่อนเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่าที่ไม่ได้พบเจอกันมานาน เขาจะติดต่อมาพร้อมกับมีข่าวดีมาบอก ช่วงนี้ท่านดวงดีจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองท่านที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์อาจจะได้ลูกชาย ตอนนี้ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง ท่านจะได้เงิน แฟนเก่าที่เลิกกันไปจะกลับมาง้อ เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วจะติดต่อมาหาคนที่อิจฉาริษยานินทาว่าร้ายท่าน เขาจะแพ้ภัยตัวเอง เลขนำโชค แปด สอง แปด สอง หก แปด สอง หก รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา ฝันว่ากลับไปบ้านเก่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นฝันดีทางด้านการงานความรัก การตั้งครรภ์ เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็จะติดต่อมาหาด้วยค่ะ